ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งทับเพจหกสามนะครับ ครับ บอกว่าจงนำ Quick Sort พอนะครับ ไปประยุกต์ เพื่อหาค่า น้อยที่สุด น้อยที่สุดนะครับ อันดับที่ K ใน array นะครับ เขาให้เขียนขั้นตอนเป็นวิธีนะครับ ให้เขียนขั้นตอนเป็นวิธี เป็นวิธีนะครับ พร้อมโค้ด ครับ เราจะเอาส่วนไหนของ Quick Sort มาใช้นะครับ เรา Quick Sort เนี่ยเป็นการทำงานโดยการใช้ partition ถูกไหมครับ นี่มาคิดก่อนนะครับ คิด ครับ ครับ การทำ partition เนี่ย ครับ ถ้าเรียกใช้ partition มาปุ๊บ ถูกป่ะครับ ครับ เรียกใช้ partition เนี่ย มา สิ่งที่ partition จะคืนค่ากลับมาคืออะไรครับ partition มาปุ๊บ มันจะคืนตำแหน่งถูกป่ะครับ ที่ฝั่งซ้ายถูกครับ น้อยกว่าค่าตำแหน่งนี้นะครับ นี่สมมติตำแหน่ง J นะครับ ฝั่งซ้ายมีค่าน้อยกว่าค่าของ เอ เจ ถูกครับ ซ้ายเนี่ย น้อยกว่า เอ เจ ถูกครับ ขวา มากกว่า เอ เจ ถูกครับ ถูกครับ ก็คือให้อย่างนี้ แสดงว่าถ้าเราเอาค่า เอ เจ มาเทียบนะครับ เราเอาค่า เอ เจ มาเทียบก็ได้ครับ เราตำแหน่ง J มาเทียบถูกครับ คือ J ก็แสดงว่าเป็นค่าที่มีค่า เป็นค่าที่น้อยสุดอันดับ J ถูกครับ น้อยสุด อันดับ J ครับ ตำแหน่ง J นั่นคือค่าที่น้อยสุดอันดับ J ถูกครับ ดังนั้น สมมติ J ตรงนี้นะครับ นี่คือ J ถูกครับ ถ้าเรา K มาเทียบ ถ้า K น้อยกว่า J ครับ K น้อยกว่า J เนี่ย ครับ แสดงว่า K ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกป่ะครับ ครับ ถ้า K มากกว่า J ครับ แสดงว่า K ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ ถูกป่ะ แสดงว่าถ้า K น้อยกว่า J เนี่ย ก็ทำเหมือนเดิมถูกครับ แค่ลดขนาด array ลง ถูกป่ะ ก็ไปหา ก็คือใช้ select นะครับ เรียกว่า select แล้วกัน หาค่าน้อยสุดนะครับ อันดับ K ใน array ที่ตั้งแต่ จากซ้ายถูกครับ จาก L ถึง J ถูกครับ ครับ ถ้าอยู่ฝั่งขวา ถ้าอยู่ฝั่งขวาดูครับ แสดงว่าเราต้องเรียก select บาก็คือเรียกเหมือนเดิม ครับ ตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ ใน array ตั้งแต่ j จนถึง r หรือเปล่าครับ ถูกป่ะครับ งั้นสมมุติ นี่คืออันดับตำแหน่งที่สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับ ก็จะเป็นค่าอันดับสี่ถูกครับ j เป็นสามแสดงว่าเป็นค่าอันดับสี่ ว่าสมมุติ k เป็นห้า ถูกครับ ต้องการ k เป็นห้า k มากกว่า j ครับ ถ้าเราหาใน array ตั้งแต่ตำแหน่งที่ j บวกหนึ่งนะครับ นี่ตำแหน่งที่ j ลบหนึ่งแล้วกัน ถูกป่ะ เพราะ j ไม่ใช่อยู่แล้ว ครับ หา j บวกหนึ่งนะครับ ถ้า j บวกหนึ่งปุ๊บ ก็คือสี่ถูกป่ะครับ คือช่องที่สี่ ถูกป่ะ คือช่องนี้ ครับ ก็แสดงว่าเราต้องการหาค่าอันดับที่เท่าไหร่ครับ อันดับที่หนึ่งถูกป่ะครับ ครับ ใน array นี้ ครับ ค่าห้านี่คือเป็นอันดับหนึ่งใน array นี้ถูกป่ะครับ งงป่ะครับ เอาใหม่นะครับ สมมติ เราได้ j เป็นสามนะครับ j เป็นสามแล้วต้องการ k เป็นห้า ครับ แต่ว่า k เนี่ยต้องอยู่ในโซนนี้ป่ะครับ อยู่ใน ส่วนสีแดงถูกป่ะครับ อยู่ในส่วนนี้ ครับ k เท่ากับให้ในส่วนนี้ถูกป่ะครับ คือเราก็เลยไปหาใน array ตั้งแต่ j บวกหนึ่งจนถึง ฝั่งขวาเหมือนเดิมถูกป่ะครับ อยู่ในโซนนี้ ครับ index ของ array นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับ นี่เป็นค่าอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ ครับ แสดงว่า k เท่ากับห้าเนี่ยคือเป็นค่าอันดับที่หนึ่งถูกป่ะครับ คือค่าอันดับที่ k ลบ j ลบหนึ่ง ถูกป่ะครับ เป็นค่าอันดับที่หนึ่ง ครับ นั่นคือเราทำอย่างนี้นะครับ ก็เราแปลงแต่แรกเลยครับ บอกว่าต้องการค่า k ช่องไหนของ array แล้วกันนะครับ คือค่าต้องการค่า k ช่องที่สี่นะครับ ครับ ค่า k เป็นห้านี่คืออันดับที่สี่ คือช่องที่สี่ของ array นะครับ คือเราก็แปลงเป็นช่องที่สี่ของ array แล้วกัน เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ ครับ ให้ k เนี่ยบอกว่าต้องการค่าช่องที่เท่าไหร่ของ array นะครับ ก็เป็นต้องการค่า k ช่องที่ จาก L ถึง R นะครับ ครับ คือถ้าเรา partition เนี่ย ครับ ถ้าเรา partition มานะครับ ครับ ได้มาตำแหน่ง J ครับ ได้ตำแหน่งนี้มานะครับ เป็นตำแหน่ง J ครับ ตำแหน่งที่เราได้จากการ partition แสดงว่าฝั่งซ้ายเนี่ย ครับ จะมีข้อมูลข้อมูลที่น้อยกว่า J เนี่ย กี่ตัวครับ ก็คือ J ลบหนึ่งตัวหรือเปล่าครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็มีน้อยกว่า j อยู่ j ลบหนึ่งตัวถูกครับ ที่น้อยกว่า j นะครับ มีข้อมูล ที่น้อยกว่า j อยู่ j ลบหนึ่งตัวถูกครับ ครับ ถ้าเราต้องการข้อมูล ถ้าต้องการน้อยสุดอันดับ k ถูกครับ น้อยสุดอันดับ k ครับ ถ้าการต้องการน้อยสุดอันดับ k เนี่ยแสดงว่า ต้องการให้มีข้อมูลเนี่ยน้อยกว่ามัน k ลบหนึ่งตัวถูกป่ะครับ ครับ ต้องการให้มีข้อมูลน้อยกว่ามันอยู่ k ลบหนึ่งตัว Quick select มาปุ๊บอันดับ j มาเทียบเนี่ยถูกครับ ถ้า k มันน้อยกว่า j เนี่ยครับแสดงว่า มันก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกป่ะครับ k น้อยกว่า j แสดงว่าต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับแสดงว่าเราก็เรียก select เหมือนเดิมครับ select array เดิมครับจาก L จนถึง J ตำแหน่งที่ K ถูกป่ะครับครับ แต่ถ้ามันอยู่ K มากกว่า J ถูกครับ K มากกว่า J นี่คือตำแหน่ง J นะครับ K มากกว่า J ก็แปลว่า มันต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกป่ะครับ อยู่ฝั่งนี้ ก็เรียก select จากฝั่งขวาเลยครับ J บวกหนึ่งนะครับ จนถึง R ครับ K มันมากกว่ามาแล้ว มากกว่าทั้งหมด J ตัวแล้วถูกป่ะครับแสดงว่าเราต้องการอีกแค่ K ลบ J ตัวถูกป่ะครับ ที่เราต้องการที่ให้มันมากกว่าเนี่ย อีกแค่ K ลบ J ตัวครับ ก็เรียก select ฝั่ง K ลบ J นะครับครับนั้นขั้นตอนการทำนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราต้องหาตำแหน่ง partition มาก่อนนะครับ J เท่ากับ partition ก็เขียนโค้ด partition มานะครับ ใน array A ตำแหน่งที่ left ถึง right นะครับ ครับ ก็คือหา partition จากในช่วงของ array A มาก่อนนะครับ จาก left ถึง right ครับว่าได้ partition ตำแหน่งไหนมาครับ ครั้งที่สองก็มาเช็คว่า k น้อยกว่า j หรือเปล่าถูกครับ ถ้า k น้อยกว่า j เนี่ย ก็ทำต่อครับทำเหมือนเดิมถูกครับทำการ select เหมือนเดิม ใน array ตั้งแต่ตำแหน่งที่ L ถึง J ค่า k ถูกครับ ถ้า k มากกว่า j ถูกครับ ก็เรียกในฝั่งขวาแทน ก็ต้องส่ง array ไปด้วยนะครับ a r แล้วก็ค่าเป็น k ลบ j แทนถูกป่ะครับ ครับ ถ้ามากกว่าฝั่ง ถ้ามากกว่า แต่ถ้าเท่ากันถูกไหมครับ ถ้าเท่ากัน else ก็ return ค่า k เข้าไป ก็ return k ครับ pseudo code ก็ประมาณนี้นะครับ ถูกปะก็ลองไปเขียนดูนะครับ แต่ว่าโค้ดที่เราต้องเขียนเพิ่มเนี่ยคือโค้ดการทำ partition ถูกปะครับ โค้ดการทำ partition ครับ int partition partition ครับ partition ต้องรับอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่ารับจาก array อะไรถูกปะครับ จะ partition จากช่วงไหนถึงช่วงไหนของ array นะครับ ถูกปะครับ ก็เขียนโค้ด partition ง่ายๆนะครับ ก็คือเราก็ให้ตัวซ้ายสุดเนี่ยเป็น pivot ไปเลยแล้วกันครับ ก็ให้ pivot เนี่ย เท่ากับ a ฝั่งซ้ายนะครับ เท่ากับค่าท้ายสุดครับ เราก็วิ่งจากซ้ายมาขวาเลยนะครับ ให้ i เท่ากับ left ลบหนึ่งก็คือให้หลุด array ไปก่อน ก็ r เท่ากับ j นะครับ เท่ากับ r บวกหนึ่งคือให้หลุด array ไปก่อนนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับในขณะที่ i ยังน้อยกว่า j อยู่นะครับ ถ้าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ มากกว่า pivot ครับ แล้วก็ลบๆไปเรื่อยๆถูกป่ะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าฝั่งซ้าย น้อยกว่า pivot ถูกครับ ลบไปเรื่อยๆเขาเช็คว่าถ้า i ยังน้อยกว่า j อยู่นะครับ ก็สลับ swap a i j นะครับนะครับนั้นก็ return j ครับ ก็เสร็จการ pivot นะครับ แล้วก็ pivot มาได้ด้วยโค้ดนี้นะครับ ก็คือจะได้ตำแหน่งที่เป็น pivot ออกมาครับ ถ้าเขียนโค้ดการ select ดูครับ ก็เขียนตามเมื่อกี้นะครับ ก็คือ int select รับ array มานะครับ รับว่าซ้ายสุดกับขวาสุดเป็นตำแหน่งไหนนะครับ แล้วบอกว่าอยากได้ตำแหน่งค่าน้อยสุดอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ถูกไหมครับ ถ้าอยากได้ว่าค่าน้อยสุดอันดับที่เท่าไหร่ ถ้าเขียนโค้ดจริงๆ คือตัว select เนี่ย รับแค่นี้ถูกครับ select รับ a กับรับ k เข้ามานะครับ ครับ ตัว select เนี่ย เราก็ไปเรียก เรียก select ของเราอีกทีนะครับ a ศูนย์ len นะครับ len แล้วก็ k ถูกไหมครับ เรียกอีกทีนะครับ เรียกของเราอีกทีหนึ่งครับ ของเราที่เราทำเนี่ยก็คือ เริ่มต้นก็ต้องหาตำแหน่ง partition มาก่อนถูกครับ int j เท่ากับ partition a l r ครับ เรียก partition ครับ ก็เช็คนะครับ ได้ j ตำแหน่งเป็นตำแหน่ง partition มาปุ๊บถูกไหมครับแสดงว่ามีฝั่งซ้ายเนี่ยจำนวนตัวที่น้อยกว่า partition นะครับ อยู่กี่ตัวครับ ก็คือจำนวนตัวที่น้อยกว่า partition นะครับ int m ก็เท่ากับ j ลบ l บวกหนึ่งถูกครับจำนวนตัวที่น้อยกว่า partition นะครับ ก็เช็คว่าถ้าครับ ถ้าตำแหน่งเนี่ย มันมากกว่าจำนวนตัวที่มากกว่า น้อยกว่านะครับน้อยกว่าจำนวนตัวที่อยู่ใน partition เนี่ย ก็เรียกฝั่งซ้ายหรือเปล่าครับ ก็เรียก select ฝั่งซ้าย ครับ ก็คือ L จนถึง J ตำแหน่ง K เหมือนเดิม ถูกครับ ถ้าไม่ใช่เนี่ย ครับ ถ้า K มันมากกว่า M ก็เรียกฝั่งขวา ฝั่งขวาคือ J บวกหนึ่ง R แล้วก็ K ลบ M ถูกไหมครับ เหลือ K ลบ M แทนครับ else ก็ return ครับ ได้ตัวน้อยสุดอันดับ K แล้วนะครับ return เอ เค ถูกป่ะครับ ไม่ใช่นะครับ อย่างนี้ ก็ต้อง return เอ เจ ถูกป่ะครับ Return เอ เค หรือ เอ เจ ก็ได้ครับ เพราะอย่างเงี้ยใน array ก็ ก็สลับไปแล้วนะครับ ก็ return A เอ เค นะครับ ก็เสร็จนะครับ การ select โดยใช้ partition ครับ ข้อสองนะครับ เขาก็ให้เรา ครับ ข้อสองครับ สิบสามนะครับ ให้คำนวณเวลาในอัลกอริทึมที่แล้วนะครับ ว่า worst case เท่ากับ โอ เอ็น กำลังสอง best case นะครับ ไม่ใช่ best case นะครับ average case เท่ากับ โอ เอ็น ครับโดยทั่วไปเราจะสนใจแค่ worst case average case นะครับ เพราะว่า best case มันแค่กรณีดีสุดนะครับ โค้ดการ select เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ partition ถูกป่ะครับ นั้นเวลามันก็คงขึ้นอยู่กับการ partition นะครับว่า ถ้าเรา partition ออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นหนึ่งกับ n ลบหนึ่งถูกป่ะครับ เสมอนะครับหนึ่งกับ n ลบหนึ่งเสมอ ดังนั้น tn เนี่ยของ worst case นะครับ ก็เท่ากับ t ของ n ลบหนึ่งถูกครับ เวลาในการเรียกก้อนลบหนึ่งเรียกก้อนใหญ่ถูกครับ คือ tn ลบหนึ่งบวกกับ on ในการทำ partition นะครับ ก็แท็กออกก็เป็น tn ลบสองถูกครับ บวก on บวกกับ on ของเดิมถูกครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็กลายเป็น o ของ n กำลังสองถูกครับ ก็ลดค่า tn ลงไปเรื่อยๆ เป็น on กำลังสองนี่คือ worst case นะครับ ส่วน average case เนี่ยครับ average case ครับ ก็คือเป็นก้อนขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับ tn ก็เท่ากับ sigma i เท่ากับหนึ่งถึง n ลบหนึ่งถูกป่ะครับ t ของ n ลบหนึ่ง t ของ i นะครับ ก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ หาค่าเฉลี่ยของจำนวนตัวทั้งหมดนะครับ i เท่ากับหนึ่งถึง n ลบหนึ่งถูกป่ะครับ ti บวกกับ on ถูกครับ ก็เฉลี่ยด้วยอะไรครับจำนวนตัวทั้งหมดถูกป่ะครับ ก็คือ n ลบหนึ่งตัว ถูกป่ะหนึ่งถึง n ลบหนึ่งได้ n ลบหนึ่งตัวนะครับ ถูกแล้ว ถูกครับ แล้วก็ลองดูนะครับ ก็จะมี t หนึ่งนะครับ t หนึ่ง t ใหญ่นะครับ บวก t สองบวกตึ๊ดๆบวกจนถึง tn ถูกไหมครับ tn ลบหนึ่ง ครับ ก็คือ t หนึ่งเนี่ย ครับ ตรงนี้ครับก็คือต้องเป็น มันจะไปทาง มันจะไปตามก้อนใหญ่หรือเปล่าครับ ผิดนะครับ มันก็น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งส่วน n ลบหนึ่ง ของอะไรครับ เรากระจายซิกมาเข้าไปเลยนะครับ ซิกมา i เท่ากับ หนึ่งถึง n ลบหนึ่ง ti บวกกับซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึง n ลบหนึ่ง on นะครับ ครับ ตัวนี้ก็คือ n ลบหนึ่งถูกไหมครับ ก็น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งส่วน n ลบหนึ่ง เปลี่ยนตั้งแต่เป็น n ส่วนสองนะครับ ซิกมา i เท่ากับ n ส่วนสองจนถึง n ลบหนึ่ง ti ถูกครับ ตัวนี้น้อยกว่าเท่ากับตัวนี้ถูกไหมครับ